เบาแท้
สบายดีป่าลุง สบายดี มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยป่าลุงเอ้ย เฮาก็สิมานับเบิ่งจักจั่นกันเลยป่าลุง เริ่มจากของบ่าวขวัญกันต่อเนาะป่าลุงเนาะ ว่าสิได้จักโตเนาะ ติดแข่งกับน้องมวยป่าลุงเอ้ย แต่น้องมวยเพิ่นนับก็แล้วกัน
สอง นับบ่ทำอีก
นับเบิดแล้ว
สี่ หก แปด 10 12 14 16 8 9 12 14 26 28 30 32 34 36 8 40 42 44 46 48 50 52 54 56 58 60 62 64 66 68 70 72 74 76 78 80 83 จื่อไว้ 83 โต
มาเบิ่งของบ่าวขวัญกันต่อป่าลุงเอ้ย แม่จักจั่นบ่าวขวัญป่าลุง
83
เทิงจักจั่นทั้งแมงอีนับเอาเบิด 83 โต มาเบิ่งของน้องมวยกันต่อบาดนี้
ลุ้นค่ะลุ้น
เพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้จับกล้อง เพิ่นว่าเพิ่นสิได้หลายกว่าบ่าวขวัญ มาเบิ่งกันป่าลุงเอ้ย
83 เนาะของเจ้า สอง สี่ หก แปด 10 12 14 16 18 20 22 24 26 หวานที่สิหมดแล้ว 28 30 เดี๋ยว 30
น้องมวยบ่ไว้ใจป่าลุงเอ้ย เห็นมันบินไปแล้ว เก็บไว้น้องมวยนะ พอมันบินออกเลย
32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 2 54 56 58 60 62 64 66 68 70 คือหมดไวแท้ 72 74 76 78 80
แม่นโกงนำบ่
80 82 84 86
สงสัยลอยนำป้าลุง บ่มั่นใจ
88 90 92 เป็นได้เล่นเธอ 92
เล่นเก้าโตวะ
บ่ จะได้ 93
จะได้ 92 เล่นเก้าตัว
เออ เล่นเก้าตัว จักจั่น
โอเค ไปเลย
ร้อยเท่าใดเฮ้ย 170 เนาะ 170 กว่า 175 แม่นบ่
แม่นๆ 170 กว่า ทั้งจักจั่นทั้งแมงอี เฮาสิแบ่งไปใส่น้องหมวย
แบ่งขึ้นเฮือนเทิงก็ได้
บ่าวขวัญก็สิแบ่งขึ้นไปให้บ่าวฝั่งลาวหรือว่าปู่บอยหั้นแหละป้าลุงเอ้ย เพราะว่าเฮาก็ได้กินสองเทื่อเนาะน้องหมวย ก็สิแบ่งให้เพิ่นได้กินนำ เถิงเพิ่นบ่อยู่ก็ย่ากับเขยหล้าเพิ่นอยู่ป้าลุงเอ้ย ก็เอาไปให้เพิ่น เฮาก็บ่ทันลืมเพิ่นดอก ก็ยังฮักคือเก่าหั้นแหละป้าลุงเอ้ย น้องจักจั่น เจ้าโตน้องหมวย
70
เฮาก็ได้ คันบ่หลายปานใดเฮาก็สิเอาไปประมาณ 70 เนาะน้องหมวย
แม่น
70 โตป้าลุงเอ้ย ก็สิบ่ฮอด 100 ดอก เฮาก็สิจ่งไว้กินอยู่ เพราะว่าทางแมงอีนำ
ป้าลุงเอ้ย มันบ่ทันได้ออกหลายป้าลุง จั่นแฮะ ก็คนก็ติดหลายบัดนี้
จะได้กลับไปพ้อกันอยู่บ้านหลังสีเขียวกันแล้วกันเนาะ หรือว่าบ้านบ่าวฝั่งลาวหั้นแหละป้าลุงเอ้ย มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยป้าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้องเอ้ย มันหนาวแล้ว
เจ๊ดำ
เผาห่ม เผาอันออกแต่เป้บ่ได้
เพิ่นออกแต่เป้บ่ได้ หนาว
เผาเป้
เฮาก็สิเอาข้าวไปให้เพิ่นกันแล้วกันเนาะป้าลุงเนาะ อิหยังน้องมวยนะ
จักจั่นป้าลุงเอ้ย
จักจั่น
มื้อเช้า
หากะมาฮอด ไปกันเลยป้าลุง ขออนุญาตเข้าข้างในกันเลยเนาะป้าลุงเนาะ เข้าข้างในกันเลย
ก็ได้ว่าถ่วงเฮาหัวหยองถือ คันหัวเฮาถ่วงเฮาหัวหยอง เอาจักจั่นมาให้ โอ้ย เอาให้หัวหยองเลย
นากวาดไข่ สบายดีพี่น้อง เป็นไข้ได้
หน้าแดง
เฮาก็หากะมาแต่
แต่ก็ไปหม่องใด
ได้แล้ว หากะไปนี่
เออ ไปได้บ่ได้แล้ว
ไปกับไผเนาะ
กับบักโต๊ะ
เออ เฮาก็หากะมา
ไปติดแมงจักจั่นนี่นะ ว่าอยากขวมนี่ว่ะ ไปติดทางใด
ติดอยู่ทางโคก กะบ่หลายปานใด แม่น้องเดือนเพิ่น แม่น้องเดือนน่ะก็ไปเนาะ
แกละลายเด้อ
ไปก่อน
โอ้ เอามาให้กัน โอ้ย เลยบ่เนี่ย
<laughs>
พักอะไร
ลอยแพเลย ให้เขยหล่าเพิ่นลอยแพเลยป้าลุงเอ้ย
ประมาณ ไข่อัน ไข่เศร้าผมว่าเป็นหวัด
โอ้ย
หนักหวัด
พ่อใหญ่ก็เป็น เป็นกันในเฮือนน่ะก็สามสี่คน
เป็นแล้วเมื่อยกินข้าวกินน้ำ
มันได้สิอยากเขา ลอยกินอยู่แม่งอันนี้ลอย
กินดิบนะ แต่บ่ได้กินดิบดอก
มันไปขัว ซื้อมันแซ่บมันไปขัว
อันนี้ก็
100 โตตัว 40 พัน
โอ้
เขียนมาขายนี่แหละ มาอยู่ปากซ่องเขาว่า 20 พัน 100 โต 20 พัน คิดอยากเด้ ห้องนอนไข่อยู่เนาะ เอาบ่เสียดมา เอาบ่จักจั่น
20 โต 50 บ่
ฮะ
20 โต 50 พันบ่
ไม่ใช่
แม่นบ่ 50 โต 20 อีแม่บอกอันนั้น
มันก็ซ้ำย่าซื้อได้ 50 โตต่อ 20 เนาะ ควรของ 100 โตต่อ 40 พัน
มันบ่มีเด้ แล้วเขาซื้อถูก เขาซื้อแพง ยามมันหลายเขาซื้อ 10 โต 12 โตต่อ 1,000 กีบ
ยามมันหลายบ่
ให้ยายเพิ่นเอาลูกชายถ่าอยู่เฮือน หากะมาฮอดนี่แหละ มือก็บ่ทันล้าง ป้าลุงเอ้ย สังเกต
ไปบ้านเองบ่
โอ้ย แม่ใหญ่ไปบัก ยายเพิ่น เฮาบ่ได้ไปดอก
ติดคักอยู่
กะพอติดได้ได๋
เขาใส่น้ำมันยังหลาย
พอติดได้ได๋
นี่คือยางอัน นี่คือว่าตังอ่อนนี่แหละ เวลาเฮาเอาออกมาแต่บักมัน มันยั่วยั่วออกนะ
อีกอย่างจักจั่น
มันเสียแล้วเนาะ
จักจั่นมันก็บ่ค่อยหลายหยังในช่วงนี้ มันอันนั้น คราวนี้ประมาณ 7-8 มื้อนั่นน่าสิได้ตอน คือสิบ่เบิดแล้ว มันบ่มีไผไปติดเนาะ
เดือน 5 แล้วมันออก
มันออกฮอดเดือน 5 บ่
ยังบ่มีเลย ยังบ่มีไผไปติดได๋
เออ
มีแต่เฮือนเฮา เฮาก็เห็นแต่เฮือนเฮาเนาะ ไปติด จักมื้อจัก เพิ่นอยากไปบ่
ไป
เดี๋ยวสิมาสู่เพิ่น คันมันฮ้อง
อันนี้มันอันนั้นเนาะ
เฮาบ่ทันฮู้บ่อนมัน บ่
ที่จริงนะ คันเฮาฮู้ว่ามัน
คันเฮาฮู้บ่อนมัน เฮาไปชวนเพิ่นไปนั่นได้
มันลงต่ำ
เออ มีแต่แมงจักจั่น
แม่น เลือกแต่แมงจักจั่นมาให้ <laughs> รวมทั้งแมงออกแมงอีก็ได้บ่หลายปานใด
บ่หลายเติบได้นี่นะ พุ้นน่ะ เต็มเลย
ได้ 100 กว่า ก็แบ่งกินนำ พอน้องเดือนก็แม่น้องเดือนไปก่อน 80 โต
สองคน 80 โต
คือมันไปถึง
มันแห่ มันบ่มี
มันบ่เห็น มันบ่มี แบบว่าเฮา
ทางนี้เนี่ย มื้ออันยาไปหาหมอนั่น วานมื้อซืนนี่ ฮ้องดกๆ หัวอีแห่ได้ควัน
เออ ทางเอาเลิศเว้าหั่นเด้
เฮาบ่ได้ไปฮอดบ่อนมัน
เสียงมันฮ้องบ้า คือสิเต็มโต๊ะ มันก็ฮ้องเป็นจุดเป็นจุดเด้
ก็ตังสิเบิดปะลุงเอ้ย มื้อคืนนี่บ่าวขวัญไปติดเอานก <laughs> ถิ่มเลย
ติดเอานกยัง
นกกระจาบ
ไปกิน
ยาย
เอาแม่น่ะ
ฮะ
ไอ้ของน่ะ อย่าติดมื้อคืนนี่ อยากได้เอามาติดเอาโลดในเฮือนนี่ โอ๊ย นี่มันลาย
<laughs> ยายเพิ่นอยากไปเบิ่งปะลุง มาแลกแนวกินปะลุงเอ้ย
นี่นะครับ เทตัวนี้ใส่
น้องมวยเฮ็ดคักขนาด
ออกไปได้
นี่เทอันนี้จักจั่น
โอ้ย สิเป็นหยัง เฮาก็เอาของย่าเมือเลย
เมือแล้วก็บ่ได้เอามาให้ย่า
เออ เขาแล้วก็เอามาให้ เฮาก็
สิได้เอามาให้
เป็นยามันบินออก
มันสิได้มาอยู่ดอก
หลายโตเติบได้ โอ้ย ก็แล้วว่าบ่มีคนกินสิป้าเมียนสิไปหาปล่อยแค่ปลาว่ะ
เออ
เพราะว่าบ่ได้ตั้งใจอยากฆ่ามันนะ แต่อยากไล่ออกมัน
มันหลายเนาะ อันนี้ก็
นั่นเด้
อ๋อ
น้องมวยปล่อยไปแล้วตัวหนึ่ง
อย่าเปิด
ขาดไปแล้วตัวหนึ่ง
ตั้งมันแบบ ตั้งมันบ่อยากติด
ยายเพิ่นก็ไว้อันนั้น ยายเพิ่นกัน เพิ่นสิเฮ็ดอะไรกินก็ยังบ่ฮู้ มื้อเช้านี่ก็เห็นเพิ่นนั่น ของมักของเพิ่นเนาะน้องมวย
ไปสิครัวเลย
น้องมวยสิเฮ็ดหยังน้องมวย
ย่าเพิ่นสิครัว
น้องมวยก็สิจัดการเลยปะลุงเอ้ย
ว่าน้องมวยกินนอนปะลุงเอ้ย ได้เวลาอยู่มื้อนี้ แมงจักจั่นก็มันอยากมีแต่ตัวผู้ ก็บ่ว่าตัวแม่มันทันได้ออกเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮาเวลาติดแดดๆ เฮาสินำเสียงจักจั่น
ติดข้างเดียวบ่ได้ได
แม่น ติดหลาดกันน่ะสิได้
ติดหยัง ติดอันนี้
ติดนกอยู่แล้ว
ติดนก
แต่ว่าเจ้าสิหาติดกันกับคืนมื้อคืน เจ้าน่ะจะเฮ็ดได้ได บัดที่หมอไป
บ่ คันมันคือแต่เก่านะ เฮาได้หญ้าแบบว่ามันหลายๆ แล้วเฮาไปติดเอากลางคืน ช่วงน่ะ ช่วงน่ะเฮาไปติดได้เท่าใดก่อนน้องมวย แต่พู้นแหละ
เขาว่าอบแซ่บเนาะ เอาไปลาบ
ยายเพิ่นสิลาบสิหยัง ยังบ่เห็น เห็นแต่เพิ่น เฮาบ่กิน กินแต่ยายกับอีพ่อ
เขาว่าอบกินแซ่บ
นี่บ่ย่า จักจั่นยามมานอนน่ะ บ่อนเดียวกันน่ะ เป็นร้อย เห็นบ่ เฮาไปปีกาย เหี่ยวเนาะน้องมวย ไปหาบ่อนมันเหี่ยว อันนี้ขึ้นนั่ง ขึ้นนั่งติดเอา บ่มีไป
เออ ขึ้นไปเอาในต้นมันแล้วบ่
ขึ้นต้นแล้วติด ติด ติด เป็นลำๆ ลำๆ แถวตังหั่นเด้ ไปปีกายนี่ ได้หลายปีกาย ปีกายเฮาหาขายได้หลายเติบได้ นำจักจั่นนี่ เป็นพันพุ้นเนาะ น้องมวย
ทูแหละ
แม่น
มันแซ่บบ่
มันกับผักกระโดนน่ะ
เก็บผักกระโดน
ร้อยแจ่ว
มีแต่ขั่ว ขั่วแล้วกินกับข้าวโลด บ่ได้จ้ำแจ่วหยัง
เข้ามาฮอดนี้
แมงจักจั่นเขียวขั่ว
ก็สมมาพาควรนะป้าลุง บ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ จะได้ก็ให้น้องมวยกับย่าเพิ่นเฮ็ด เอาปีกมันออกซะก่อน เพิ่นสิขั่วกินบ่หรือจั่งใด เฮาก็ยังบ่ฮู้ ก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ป้าลุง จะได้ก็พ้อกันโอกาสหน้าเอ้ย สบายดี